คือเราต้องย้อนดูว่าแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่ปี 04 นะครับ คืออเมริกาเนี่ยเขาบีบให้เราใช้ให้เราทำนะครับ โดยเฉพาะ World Bank เนี่ยเขาบีบเราตั้งแต่ 04 ตั้งแต่เริ่ม พัฒนาประเทศมา ตอนนี้แผน 12 จะจบแล้วนะครับ คือ 60 ปีเนี่ย มันประเมินได้แล้วครับว่ามันมีประโยชน์ไม่มีประโยชน์นะครับ ถ้าเป็นคนก็ครบ 60 ปี ก็จะเริ่ม เข้าเกิน 60 ปีแล้ว ทีนี้ถ้าจำได้เนี่ยพวกเราเคยร่วม นะครับ จริงจังกับการ ร่างแผนนะครับจำได้ไหมตั้งแต่ปี 38 39 นะ แผน 8 เนาะ มีการ ใช้ระดมความคิดของคนทั้งประเทศโดยเฉพาะกลุ่มของเราเนี่ย เกษตรกรรมทางเลือกเนี่ยเข้าไปร่วมร่างแผนด้วย แล้วก็ผลักดันเกษตรกรรมยั่งยืนเข้าไป25 ล้านไร่จำได้ไหม ก็เข้าไปได้เนาะ แล้วพอปี 40 เริ่มใช้แผนจริงๆเนี่ย รัฐบาลก็ไม่เอาไงกระทรวงเกษตรก็ไม่เอาเกษตรกรรมยั่งยืนสักไร่เดียวแหละ แต่ที่เราทำก็คือ ไปเดินขบวนนะไปชุมนุมอะเรียกร้องร่วมกับสมาชิกคนจน 99 วันอะตอนปี 40 เนาะ มันก็เรียกร้องได้บ้างนะครับคือโครงการนำร่อง เพื่อพัฒนาเกษตรกรรมยั่งยืนของเกษตรกรรายย่อยนะครับซึ่งเราได้เงินมาใช้ประมาณ600 กว่าล้านเนาะ ถึงได้ตั้งมูลนิธิเกษตรกรรมยั่งยืนขึ้นมารองรับเนาะ แต่ว่าพอผ่านไปแล้ว มันก็หายไปเพราะว่าแผนต่อมาเนี่ยไม่มีส่วนร่วมอีกแล้ว แล้วจริงๆถ้าพูดจริงๆแล้วแผน 12 เนี่ยมันก็มี ข้อดีเยอะนะครับเกษตรกรรมยั่งยืนบ้างเกษตร อินทรีย์บ้างอะไรบ้างเนี่ย มันก็ใส่ไว้เยอะความจริง แต่ละแผนเนี่ยเมื่อจบเนี่ยผมคิดว่า มันน่าจะประเมินจากภาคประชาชนนะครับประเมินจริงจังแล้วว่าไอ้ที่เขาเขียนไว้ที่ดีๆเนี่ยอะไรมันสำเร็จบ้าง แล้วที่ไม่ได้เขียนไว้ที่มันแย่ๆเนี่ยมันทำเยอะแยะขนาดไหนเนาะจะได้เห็นจริงๆธาตุแท้ของแผนพัฒนาเป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็มันอยู่ที่ความเข้มแข็งของประชาชนด้วย ประชาชนเข้มแข็งเนี่ยแผนมีไม่มีมันก็ได้เพราะฉะนั้นจริงๆมันน่าจะสร้างความเข้มแข็งประชาชนเนี่ยให้มันมากขึ้น เนาะแทนที่ไปรอให้เจอแผนดีๆแล้วก็คิดว่าแผนมันจะช่วยเราได้นะครับ อันนี้เป็นประสบการณ์ที่พวกเราร่วมกันมาเนาะตอนนี้เมื่อเริ่มแผนใหม่เนี่ยรามก็บอกแล้วล่ะเราก็เสนอทางเลือกที่เสนอมานี่แหละแล้วก็เชื่อว่าอะไรที่มันจริงแท้อะไรที่มีประโยชน์เนี่ยมันต้องขยายตัวได้เองแม้ปัจจุบันมันมีอุปสรรคนะครับต่อไปมันก็หยุดไม่ได้หรอกแล้วอีกอย่างนึงอยากจะทบทวนก็คือตอนปี 40 เนี่ยเราเจอวิกฤตต้มยำกุ้งนะครับทุกอย่างเลยเปลี่ยนแปลงได้บ้างเนาะ ตอนนี้เราเจอวิกฤตโควิด -19 เนาะ ผมคิดว่า อะไรที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยคงจะเกิดขึ้นเยอะแยะแหละ แล้วคงจะไม่ง่ายหรอกที่มันจะหยุดไอ้โควิด -19 เนี่ยเพราะว่า มันเป็นวิกฤตใหญ่ และหลังจากโควิด -19 เนี่ยทุกอย่างต้องเปลี่ยนแปลงเยอะมากผมคิดว่าเราน่าจะหวังจากโควิด -19 มากกว่าไอ้แผน5 ปี 5 ปีพวกนี้เนาะเพราะว่าโควิดมันเป็นของจริงครับแล้วก็โควิดมันจะเปลี่ยนทั้งโลกเลยไม่ได้เปลี่ยนเฉพาะประเทศไทย เพราะฉะนั้นนอกจากเราจะไปดูเรื่องแผนแล้วเนี่ยเรามาดูว่า จากโควิด -19 เนี่ย เราจะใช้วิกฤตอันเนี้ย ให้เป็นโอกาสได้ยังไง เพราะว่าอาจารย์ประเวศท่านเล่าคือท่านพูดอยู่บ่อยนะครับว่าวิกฤตนี่คือโอกาสยิ่งวิกฤตมากเท่าไหร่โอกาสก็เพิ่มเท่านั้นนะครับ แต่ว่าคนจะใช้วิกฤตโอกาสได้ต้องมีคนมีปัญญานะครับและมีความเพียรเพราะฉะนั้นเมื่อวิกฤตครั้งนี้เกิดขึ้นเนี่ยโอกาสมันเกิดขึ้นเยอะเนี่ยผมคิดว่าต้องใช้ปัญญามากๆแล้วก็ใช้ความเพียรเยอะๆนะครับในการเปลี่ยนแปลงที่ เป็นโอกาสของเราที่เปลี่ยนแปลงได้มากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาเนาะผมคิดว่า อาศัยโควิดแล้วก็วิกฤตครั้งนี้เสนอทางเลือกหรือว่าสร้างทางเลือกที่มันจริงขึ้นมาแล้วหลังจากหมดวิกฤตไปแล้วเนี่ยคนก็ต้องเลือกอยู่แล้วเพราะว่าทางเก่ามันไปไม่ได้อยู่แล้วถ้าจะทำอย่างเก่าเนี่ย คงไม่พ้นวิกฤตไปได้หรอกครับผมคิดว่า จากการผ่านการทำงานมานานขนาดนี้เนาะ เราควรจะรู้ว่าอะไรมัน ควรจะ ทุ่ม ความพยายามไปตรงนั้นให้มากๆหน่อยอะไรที่มัน ทุ่มความพยายามไปแล้วมันได้ผลน้อยก็ลดไปบ้างเพราะไม่งั้นเวลาเราที่เหลือน้อยไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะใช้ไม่คุ้มเพราะว่า อายุเราก็เหลือน้อยไปทุกทีเนี่ย งานมันก็มากขึ้นเราต้องเลือกแล้วว่าอะไรที่ควรจะทำเป็นหลักและอะไรควรไปลองเนาะแต่ละคนที่ถนัดอันไหนเนี่ยก็ต้องเลือกให้ได้ว่าตัวเองถนัดที่ไหนต้องทำงานหลักของเราให้ได้ก่อน แล้วอย่างอื่นก็เป็นงานรองก็ปล่อยคนอื่นทำไปบ้าง ก็คงได้แค่นี้แล้วครับผมขอให้โชคดีครับขอบคุณครับ